วันนี้เราจะมาสอนการดาวน์โหลด app sevr กันนะคะ ไปดูได้เลยค่ะ วิธีการโหลด
เพื่อนก็ว่ากูอัดใช่ไหมถ้ากูเป็นนางแรง โอ้กูนางแรงมาใช่ไหม แล้วก็ search ใน Google นะคะ app sevr เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมา ได้ยินไหมอ่ะ แล้วก็กดมาที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็รอ นานมาก
เราเขาแบบรักเลย
อาจจะเราเรียนแล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ แล้วเราก็รอ แล้วก็รอนะคะ เอาเนี่ยมาแล้ว ฮะ ไม่คือ ไม่คือกูเคยโหลดอะไรไง แล้วเราก็กดนิกยาวเลย กดไปเลย แล้วก็อิน อันนี้ใส่อะไรอ่ะ มาเป็นเอ ใส่รหัสเราเหรอ แล้วก็ใส่รหัสไปนะคะ แล้วก็ แล้วก็ใส่รหัสเดิมไป แล้วก็กด install เลยค่ะ นี่นะคะโหลดเสร็จแล้วเราก็จะกด finish ใช่ไหม เสร็จแล้วต้องไปต่อ
เดี๋ยวอย่าเปิดหน้า
ก็กด allow เนี่ยหรอ
เข้าไปใน Google
เข้าตัวพี่เลย
เข้าไป
เข้าไปเลยค่ะ
แล้วก็ ไปที่ก่อนหน้าบอกความว่า
มาซื้อด้วย แล้วก็เข้า Google นะคะ โอเค แล้วก็ หนึ่งสองเจ็ด นี่หรอ แล้วก็กดอันนี้
ห้า
ได้แล้วนะคะ เราก็จะ search เจอนี้
โอ้ย